สวัสดี ถ้าเห็นการเดินทางแบบนี้ เรียกทักกวักคุยได้นะ บีบแตรทักทายได้ แต่อย่าไล่เรานะ เพราะว่าเราเป็นชุดออกไปทำมาหากิน แต่ไม่รู้จะมีใครคิดถึงหรือเปล่า ถ้าออกจากจุดนี้แล้วไม่มีเน็ตแล้วนะพี่น้องครับ เพราะว่า <laughs> เน็ตอาศัยข้างบ้าน <laughs> ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองหรอก อีกหน่อยก็ไม่เหลืออะไรละ รถนี่พังก็จะเดินละ จบข่าว นี่ ใครจะเรียกก็เรียกเด้อ ออกจากตรงนี้ไม่มีเน็ตแล้วนะ ทักไว้ได้นะ เรียกทัก จอง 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 จับจองได้ ยินดีดูแลทุกท่าน อันนี้อยู่หน้าบ้านป้าปัดอยู่ตอนนี้มัน บ้านนี้มีความสำคัญกับเรานี่เจ้าของบ้าน <laughs> อันนี้ร้านค้าหมู่ 12 นะคะ นี่ไม่มีอะไรถามได้ แต่บางอย่างที่ถามอาจจะไม่มีก็ได้ อย่ามองอะไรแค่ตาเปล่า อาจจะมีน่าค้นหามากกว่าที่เราคิดนี่ ขนมนี่ เป็นไง นี่ขนมเราดีนะนี่ ไม่ต้องมาหัก <laughs> เขาหักไว้ให้แล้ว กินได้เลย นี่เขาหักไว้ให้แล้ว จะทำอะไรวันนี้ โอเคไหม สุขภาพป้าปัดสู้ๆ นี่คุณพี่ปัดน่ารักมาก เขาก็จะมา โอ้ มีคนหาปลา ไอติมก็มีนะ ไอติมเราอากาศเย็นๆ
ขนมด้วย ขายขนม
ขนม ขนมหลากหลาย ขนมเยอะแน่น
นู่นด้วย
ไหนอ่ะ โอ้ ขนมแน่น อันนี้ มันเป็นชั้นของใครต่อของใครก็แล้วแต่นะ
ขาย ขายไป
เออ ร้านของใคร ไม่ใช่ว่า
สนใจติดต่อได้
ชั้นของคุณแล้วก็จะวางแต่ของคุณนะ วางของเราก็ได้ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้าน
วางด้วยล่ะ
เออ เหรอ เออ นี่ หลากหลาย หลากหลาย
เจ้าอื่นน่ะ
หลากหลาย
วางด้วยล่ะ
เออ เป๊ปซี่
ไปเลย
อย่างเป๊ปซี่กับโค้กเนี่ยก็ตกลงกันเองนะ พี่กับน้องเขา หลากหลายค่ะ เรียนเชิญได้ แหนมก็มี เอาใจทั้งโสมบำรุงตับก็มี กินเหล้าเยอะแล้วก็มากินโสมตาม ก็ว่าไปแล้วแต่ นี่ขนมหลากหลายมาก ใหม่สดเสมอ โอเคค่ะ นี่เจ้าของบ้านน่ารัก ผู้อุปถัมภ์รายการเราประจำหมู่ 12 สมัยหน้าจะให้ลงผู้ใหญ่ซะหน่อย อายุเกินซะละ จบข่าว
ข่าวราช